แปรงฟันค่ะคุณหมอคะต้องแปรงยังไงต้องเปลี่ยนเป็นแปรงสีฟันไฟฟ้าไหมคะหรือใช้แปรงสีฟันธรรมดาก็ได้หรือจะต้องมีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังไงคะ
เทคนิคการแปรงเหมือนกับแปรงฟันปกติเลยนะครับไม่ต้องมีเทคนิคพิเศษอะไรเลยนะครับซึ่งแปรงที่เราจะใช้ต้องเป็นแปรงขนนุ่มนะครับซึ่งเราแนะนำทั้งฟันธรรมชาติและรากเทียมนะครับ
ค่ะ ขนนุ่ม เหมือนคนดัดฟันเลยคุณหมออย่างส้มดัดฟันคุณหมอก็จะบอกว่าให้ใช้แปรงสีฟันที่ขนนุ่มแต่ตอนนั้นคือส้มใส่เป็นลวดนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
ค่ะขนต้องนุ่มอ่ะนุ่มๆเลยอ่ะค่ะ
นุ่มๆทุกเคสเลยครับเราไม่แนะนำให้ใช้แปรงที่เป็นขนแบบก้างหรือขนแข็งอะไรเลยนะครับ
ขนแข็ง ใช่ใช่ ค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการทำความสะอาดบริเวณซอกฟันซึ่งต้องใช้ไหมขัดฟันนะครับการทำรากฟันเทียมคุณหมอจะใส่ครอบที่สามารถใช้ไหมขัดฟันได้นะครับถ้าใช้ไหมขัดฟันไม่ได้ถือว่าครอบนั้นยังไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับที่นี่เราจะทำครอบแบบใช้ไหมขัดฟันได้
ค่ะ